Nerd Talk
Hi สวัสดีทุกคนครับเนิร์ดด้านะครับ ก็ ปกติต้องออกตัวก่อนปีก่อนๆก่อนหน้านี้นะฮะ หลังจาก เสร็จสิ้นการประกาศผลรางวัลออสการ์ Academy Award ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้มีการทำ React Review หรือคลิปอะไรต่างๆ หลังจากนั้นนะฮะ ผมจะไม่มาพูดถึงเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าผมจะทำคลิปทำนายผล แต่ผมไม่ได้ออกมาพูดว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นไงบ้าง สมหวังขนาดไหน ผิดหวังยังไง <laughs> ไม่มี ไม่ออกยอมรับผิดอะไรทั้งนั้น <laughs> ในกรณีถ้าผิด <laughs> ไม่ยอมรับผิด <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่หรอก คืออาจจะเป็นความแบบด้วยด้วยความจังหวะไม่ค่อยได้มีนะฮะ ความจริงวันนี้ก็จังหวะก็หายากเหมือนกันนะฮะ ถึงถึงขั้นผมจะต้องมาถ่ายคลิปนี้ <laughs> ตอนที่ผมเพิ่งขับรถเสร็จ แล้วก็ มาจอดอยู่ที่อาคารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ <laughs> ก็อ่ะแต่ไม่เป็นไร วันนี้มารีวิวกันสักหน่อยละกันนะครับ กับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน ช่วงเช้าของวันนี้กับออสการ์ ครั้งที่ เก้าสิบหก ออสการ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ แน่นอนอย่างอื่นก่อนอื่นใดนะครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกท่านนะครับ โอเค ถึงแม้กระทั่งคนที่ผิดหวังนะฮะ ไม่สมหวัง กับการได้ รับรางวัลนะฮะ แค่ได้ชิงรางวัลก็เป็นเกียรติเป็น honor ของคุณแล้วนะ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะ ในในทางหนึ่งอย่างน้อยคุณก็ได้เข้าไปใกล้กับจุดที่ จะหยิบออสการ์มาได้นะครับ แต่แน่นอนออสการ์มันก็จะเป็น เวทีของมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ มันก็มีเรื่องของกระแสทางสังคมเรตติ้งนู่นนี่นั่นอะไรต่อมีอะไรนะครับ ที่บางทีก็เป็นปัจจัยเอื้อในการทำให้ผู้ชนะรางวัลอาจจะได้ด้วย กระแสด้วยนะครับ และขณะเดียวกัน มันก็มีเรื่องของ ความเหมาะสม เรื่องของอะไรต่อมีอะไรที่ผมพูดได้เลยว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราสามารถใช้คำนี้ได้ เรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของช่วงเวลา เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ มันมันได้อะมันได้สำหรับคนบางคนบางบุคคล ซึ่งผมก็จะพูดไปในคลิปนี้นะครับ ก็แน่นอนครับ รางวัล ใหญ่ที่สุดและผู้ที่สามารถเก็บรางวัลกลับบ้านได้มากที่สุด ก็เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดเก็งกันไว้ก็คือ Oppenheimer นะครับคริสโตเฟอร์โนแลนเสด็จพ่อของใครหลายๆท่านนะฮะก็ได้รับ รางวัลออสการ์ ไปนอนกอดเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ทั้งในมุมของคนที่เป็นเจ้าของภาพยนตร์ แล้วก็มุมของคนที่เป็นผู้กำกับนะฮะและขณะเดียวกันนักแสดงก็ถือว่ารางวัลอะไรที่ถูกเก็งเอาไว้นอนมาก็มาแทบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำชาย คิลเลียน มอร์ฟี่นะครับ นักแสดงสมทบชาย อาร์ ดี เจ โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์นะครับ แล้วก็ สาขาทางด้าน production ก็มีตัดต่อตัดต่อยอดเยี่ยม ซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าตัดต่อเป็นผู้หญิงนะเนี่ย โอ้โห โอ้หนังชายแท้อย่างงี้แต่ตัดต่อเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ นะฮะแล้วก็ ฮอยเตแวนฮอยเตมาเอ๊ะผมชื่อช่วยแกถูกเปล่าวะ ผู้กำกับภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับและก็อีกรางวัลหนึ่ง เอออยู่ดีผมลืมรางวัลนี้ไปได้ไงวะ แต่เอาเป็นว่าเขาได้เจ็ดสาขานะครับแล้วก็ ถือว่าอืมก็ สมมงนะฮะใช้ว่าสมมงแล้วกัน แต่ผมจะพูดว่าสิ่งที่ Oppenheimer มาเนี่ยแล้วมันบางทีอาจจะมีกระแสเสียงที่ มี anti กันนิดๆนะฮะมีคนที่บอกว่ามัน overrate ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมพูดได้เลยว่ากรณีนี้ผมมองเป็นเรื่องของ time time ความเหมาะสมของช่วงเวลาครับที่ เหมือนกับว่าคนที่แน่นอนฮอลลีวูดรู้จักคริสโตเฟอร์โนแลนกันมาเป็นอย่างดีนะครับอยู่ในวงการมาเป็นยี่สิบปีนะครับมาตรฐานการทำหนังของแกนี่คือเรียกได้ว่า แทบจะไม่พลาดคือถึงต่อให้เป็นหนังที่ผมเองอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่ผมยังรู้สึกว่างานทุกๆงานของแกมาตรฐานอ่ะดีหมด ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ดีหมดเลยนะครับ กระทั่งหลายๆคนก็คงจะคิดเห็นคล้ายๆกันโอเคหนังบางคนเวลาไปถามบางคนอาจจะชอบหนังอ่าสมมติเวลาไปถามว่าหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนที่คุณชอบมากที่สุดคือเรื่องไหนบางคนก็จะตอบว่า Inception อย่างเช่นผม บางคนก็อาจจะตอบว่า The Prestige ก็ว่ากันไปหรือกระทั่งบางคนอาจจะตอบว่าอ่ะก็ The Batman ไงก็ไอตัว The Dark Knight ไงอ่าหรือ The Dark Knight Rises ไงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ว่ากันไปหรือ Tenet อ่ะก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับก็มันแล้วแต่คนมากเลยนะครับว่าเขาจะรู้สึกกับหนังเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน ก็เป็นอย่างที่บอกครับคือสุดท้ายแล้วมาตรฐานงานโดยภาพรวมของแกทำเอาไว้ได้ดีมากๆในอาชีพเป็นของแกตลอดมาเนี่ยถ้าเกิดจะมองว่าโอกาสที่แกจะได้ออสการ์ สักครั้งหนึ่งอ่ะและเป็นโอกาสที่เหมาะสมกับการที่สามารถหยิบงานในเชิง artistic อ่ะ ที่มันเล่าเรื่องที่มันเรื่องมีความเป็น artistic มีการสร้างระเบิดปรมาณูขึ้นมาอย่างสมจริงมีการทำนู่นนี่นั่นการตัดต่อการถ่ายภาพ โอ้นวัตกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้มาผสมหลอมรวมกับ วิธีการ บอกเล่า story การขับเคลื่อนตัวละครนักแสดงคือองค์ประกอบทุกอย่างอ่ะมันมีความเป็น perfection ของภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงแม้อย่างที่ผมบอกคือ Oppenheimer ผมก็ไม่ได้ให้คะแนนเต็มนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันมันมันเป็นงานที่ เราเห็นถึงความอุตสาหะของคนทำงานน่ะที่มันทำออกมาแล้วมัน ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่บอกครับคือผมไม่ได้เสียดายเลยที่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ผมชอบที่สุดก็ตามทีนะครับก็ เป็นเวลาอันเหมาะสมแหละนะครับคริสโตเฟอร์โนแลนก็ได้ประกาศก้องให้โลกได้รู้ว่าเออกูออสการ์ได้มาแล้วนะเว้ยอะไรอย่างนี้หลังจากนี้ก็รอดูครับว่าทิศทางของแกแกจะ เข้าสู่สายแบบสตีเวนสปิลเบิร์กคนที่มามอบมอบรางวัลแกคือคือเมื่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 อช่วงเช้านี้เลยไหมก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวก็จะมีการไปหยิบหนัง mass บ้างบางทีก็จะไปหยิบไปทำหนังเข้มข้นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันทิศทางของคริสโตเฟอร์โนแลนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็น่าลุ้นหลังจากนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ภาพยนตร์ที่ถือว่าได้รางวัลที่รองลงมาก็คือ Poor Things นะครับ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์นิดๆนะฮะแต่เซอร์ไพรส์ ที่หนักหน่อยอ่ะในสาขา production อะผมจะไม่ว่าอะไร เพราะผมรู้สึกว่าเอองานมันก็ค่อนข้างจะตรงโจทย์นะฮะแล้วก็มันเป็นมุมมองของส่วนใหญ่ก็คือรางวัลพวกเนี้ยมันจะเป็นสาขาที่คนที่อยู่ในวงการ production น่ะในแต่ละสาขาในแต่อย่างเช่นอ่าในเรื่องของการแต่งหน้าการทำผม ในเรื่องของการอ่ามันมีอะไรนะ production design เขาก็จะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงนั้นมาให้คะแนน ซึ่งเขาก็จะมองภาพออกได้ดีกว่าพวกผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะเขาก็เลยให้ภาพยนตร์เรื่องเรื่องเรื่องนั้นไปก็คือ Poor Things เนาะ อ่ะแต่ในมุมของนักแสดงนำหญิง หลายคนถ้าเกิดได้ดูคลิปที่ผมทำนายผลไว้ ผมติ่งไว้นิดนึงว่า ผมแอบรู้สึกว่าโดยกระแสทางสังคมอ่ะ ออสการ์ควรจะมอบออสการ์ให้กับ ลิลี่แกสโตนจาก Killers of the Flower Moon เนาะ แต่ ในความเป็นจริงแล้ว เออ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผมรู้สึกได้ยินแว่วๆมาก็คือกระแสของความนิยมต่อตัวเอมมาสโตนเนี่ยมาแรงมากๆในช่วงหลังๆท้ายๆเนี่ย แล้วมันก็จริงอย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดมันจะมีโอกาสเซอร์ไพรส์พลิกโผเนี่ยก็น่าจะเป็นรางวัลนี้แหละ คือถึงขั้นเอมมาสโตนขึ้นไปรับแบบงงๆอ่ะเพราะตอนแรกตัวเองก็คิดว่าไม่ได้ไม่น่าจะได้รางวัลหรอกน่าจะเป็นลิลลี่แกสโตนได้ไปอะไรเงี้ยปรากฏว่าตัวเองได้ <laughs> ก็เลยขึ้นไปแบบงงๆนิดนึงแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนชุดนะชุดนางอ่ะเหมือนเหมือนว่ามัน อะไรสักอย่างอะฮะเหมือนมีปัญหากับชุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ โอเคมันก็เสียเสีย self นิดนึงแต่ก็ขึ้นไปในในแบบ ดารานึกออกไหมคุณดาราที่แบบเออเฮ้ยมันควบคุมสถานการณ์ได้โอเคนะครับ ก็สามารถขึ้นไปรับรางวัลแล้วก็ได้กล่าว speech ที่มันอาจจะไม่ได้คมแหลมมาขนาดนั้นนะ แต่ก็เข้าใจว่าเออก็ก็มองถึงความเป็น friendly ของนางอะใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ คือก็เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับรางวัลที่น่าจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดของงานงานนี้ แล้วก็น่าจะเป็นไม่กี่เซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในงานงานนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเซอร์ไพรส์อีกสองรางวัลมั้งที่ผมรู้สึก ว่า เออ เฮ้ยมัน มาได้ถึงขั้นนี้เลยทีเดียวนะฮะ รางวัลแรกเสียงยอดเยี่ยม เอ่อเสียงยอดเยี่ยมหลายๆคนเก็งเอาไว้ว่าน่าจะเป็น Oppenheimer นะครับ ด้วยความที่แน่นอน นึกออกไหมหนัง IMAX อะหนังที่ใช้ระบบเสียง IMAX อะแล้วมันไปได้แบบ โอ้โห สุดทุกทิศทุกทาง surrounding สุดๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ ทรงพลังมากๆ อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะฉากในการทดลองนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เสียงแบบ นะ แต่ คู่แข่งที่มาแรงและพอผมไปดูหนัง เออว่ะ มานั่งคิดตอนนี้ เออจริงว่ะทำไมเรา คือคืออาจจะเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ย หนังมันเสียงดีมากๆ งานเสียงดีมากๆนะ แต่เราก็ยังรู้สึกว่า เออ แต่มามาเจอปีในที่ไม่เขาเรียกว่ามาเจอคู่แข่งในปีที่มันแข็งมากๆ อย่าง Oppenheimer มันก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ เออ เพราะว่าหนังเขาก็ mass กว่านู่นนั่นกว่า เฮ้ย แต่ปรากฏว่า เฮ้ย พอเป็นภาค production น่ะ คนที่ทำงาน production นั้นจริงๆอ่ะเขาเลือกจากความรู้สึก เขาเลือกจากสิ่งที่มันทรงพลังมากกว่า และไอ้ The Zone of Interest เนี่ยแม่งดีกว่าจริง เฮ้ย จริง พูดได้เลยว่ามีโอกาสไปดูซะ โอ้โห หนังเป็นหนังที่ใช้เสียงแบบ จนถึงจุดหนึ่งแล้วเราแบบว่าแทนที่แทนที่เราจะโฟกัสอยู่กับภาพ เอ้ย จะบอกงี้ ผมพูดอย่างนี้ว่า คือโฟกัสอยู่กับภาพอะเรามีอยู่ตลอดนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะเสียงในบรรยากาศความอะไรที่มันแบบอยู่ล้อมรอบเราอะความหดหู่ความรันทดต่างๆใดๆเนี่ย มันจะค่อยๆทำงาน มันจะค่อยๆเปลี่ยนจิตใจเรา แต่ไม่ได้เปลี่ยนจิตใจเราให้กลายเป็นด้านเลวร้ายนะ แต่มันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนให้เราเกิดการตั้งคำถาม เปลี่ยนให้เราเกิดการแบบ เอ๊ะคิดว่าเอะใจ เอ๊ะทำไมพวกนั้นมันเป็นคนอย่างนี้วะ เฮ้ย มึงอยู่ตรงนั้น มึงอยู่ได้ไงวะ มึงไม่อึดอัดเหรอ มึงอยู่กันได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะ คือเนี่ยแหละ มันคือพลังงาน เขาเรียกว่าอะไรนะ พลังของเสียงครับ พลังของ อ่า ซาวที่มันสามารถทำให้คนดูรู้สึกคล้อยตามโดยอย่างแนบเนียน ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มัน The The Zone of Interest ทำออกมาได้ดีจริงๆ อันนี้มีโอกาสไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วขณะเดียวกัน อ่ะ อีกรางวัลที่เซอร์ไพรส์ผมก็คือ The Boy and the Heron นะฮะ ได้ออสการ์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าคุณลุงไฮยาโอะ มิยาสกิ เขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าเข้าชิงออสการ์ทีไรก็ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกลับบ้านทุกทีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็เองด้วยความที่มันก็หนึ่งเนาะเชียร์ Spider-Man มากกว่านะฮะ พูดตรงๆนะฮะ แล้วก็สองผมก็รู้สึกว่าในแง่ของกระแส mass ในในระดับ worldwide หรืออะไรต่างๆเนี่ย องค์ประกอบของภาพยนตร์ และก็สิ่งที่เขาทำด้วยนะ ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาทำก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยก็คือ Spider-Man เนี่ยมันคือการ up level ของนวัตกรรมทางการในการเล่าเรื่องในการถ่ายทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ในการใช้ภาพในการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็โอ้โห มันไปได้สุดทุกทางจริงอะไรเงี้ยผมเองก็เชียร์มากๆเหมือนกัน เพราะว่าเออเรารู้สึกว่าเราเราเห็นว่านวัตกรรมในครั้งนี้มันมันโดดเด่นจริงๆนะสำหรับ Spider-Man นะอะไรอย่างงี้ แต่ก็นั่นแหละฮะ The Boy and Heron เขาก็อาจจะเป็นหนังที่ในเชิงของจิตวิญญาณ spiritual มันอาจจะเข้าไปทำงานกับความรู้สึกของผู้คน โดยเฉพาะคณะกรรมการออสการ์ได้มากกว่าอะไรอย่างงี้ ซึ่งผมเองก็ เรียกว่าอะไรนะ คือก็กึ่งๆเห็นด้วยกับกึ่งๆรู้สึกเฉยๆ <laughs> ก็ว่างั้นไปนะครับ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าหนังไม่ดีนะ ผมว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็ควรดูเหมือนกันสำหรับคนที่ชื่นชอบงานของจิบลิอยู่แล้วนะครับ อ่ะ แล้วขณะเดียวกันถ้าเกิดเราว่ากันถึงอ่ารีวิวตัวงานแล้วกันนะครับ คือครั้งนี้ผมรู้สึกว่าการใช้งานตัวจิมมี่คิมเมลซึ่งเป็นพิธีกร Late Night Show ที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ดูกันรู้จักกันอยู่บ้างเนาะนะครับ ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ ไม่รู้นะผมว่ามันเหมือนปีนี้ออสการ์โอเคอย่างที่หนึ่งคือเขาจัดเร็วขึ้น เขาจัดมาช่วงเช้าประมาณหกโมงเช้าของบ้านเรา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าน่าเป็นหกโมงเย็นของทางเขาหรือเปล่านะ เหมือนเขาเลื่อนเวลาให้มันเร็วขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงนะครับเอ่อแล้วขณะเดียวกันเขาต้องพยายามทำให้งานกระชับด้วย โดยสิริรวมแล้วผมถ้าเกิดผมตีจำเวลาไม่ผิดประมาณสามชั่วโมงนิดๆเองสามชั่วโมงกว่า สิบยี่สิบ นาทีแถวๆนั้นไม่เกินนะฮะผมรู้สึกว่างานน่ะ มัน กระชับเกินกว่าเหตุนิดนึง เลยทำให้หลายๆด้านหลายๆช่วง ที่มันควรจะมีพลังควรจะสามารถบิวให้คนดูรู้สึก สนุกไปกับงานได้อะไรเงี้ยมัน มันมันไปไวมากๆครับโอเคถึงแม้ว่าคิมเมลอ่ะจะมีช่วงประมาณ ตอนแรกของเขาเลยที่เป็นช่วง เกริ่นหัวอะไรเงี้ยที่ถือว่าเขาก็ได้ time ไปมากที่สุดนะฮะแต่ขณะเดียวกันผมว่าหลังจากนั้นนะคือมันกลายเป็นว่าคือปกติผมรู้สึกว่ากรรมอ่าเวทีไอเขาเรียกว่าพิธีกรออสการ์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเป็นตัว lead ของงานแหละบรรยากาศต่างๆนู่นนี่นั่นเขาจะเป็นคนตัวสร้างกระแสสร้างอะไรต่างๆให้แต่รอบนี้เหมือนจิมมี่คิมเมลถูกออกมาออกแบบการปรากฏตัวของจิมมี่คิมเมลน้อยไปหน่อยแล้วผมรู้สึกว่ามันเลยอาจจะไม่ได้รสชาติที่กลมกล่อมขนาดนั้นนะทั้งที่จิมมี่คิมเมลเขาเป็นคนที่หัวไวนะ เอ่อเป็นคนที่ค่อนข้างจะ จัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีถ้าเกิดเทียบกับพิธีกรหลายๆคนที่ผมดูในปีหลังๆมานะครับก็เลยเสียดายนิดนึงนะครับในแง่ของศักยภาพของจิมมี่ที่รอบนี้ใช้น้อยไปหน่อยนะครับ ส่วนอะไรที่เป็น moment ที่เรียกว่าน่ารัก เอ็นดูนะฮะก็ถ้าเกิดผมคิดไวๆตอนนี้ผมจะมีสอง moment ด้วยกันหนึ่งคือการปรากฏตัวของน้องเมสซี่นะฮะน้องเมสซี่เขาเป็นใครหลายๆคนคงงงเมสซี่นี่ใช่เลโยนเมสซี่เปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่เขาไม่ได้มาเตะบอลให้ดูใน งานออสการ์ไม่ใช่ <laughs> ถึงแม้เขาอยู่อเมริกาตอนนี้นะแต่เขาไม่ได้มาเตะบอลที่นั่นนึกออกไหม อ่ะคือเมสซี่เนี่ยเขาเป็นน้องหมาที่เป็นนักแสดงตัวหนึ่ง <laughs> ท่านหนึ่งใช้คำว่าท่านหนึ่งดีกว่าน่ารักกว่านะฮะในภาพยนตร์เรื่อง Anatomy of the Fall นะครับซึ่งเกิดใครเคยได้ดูแล้วหรือใครใครเคยได้ดูก็ใช่แหละใช้คำนี้แหละก็จะรู้จักเขาว่าเขาเป็นคนยังไง <laughs> และเขาทำการแสดงได้ดีขนาดไหนเลยครับโอ้โหให้พูดได้เลยว่า เอาจริงมันเป็นจุดตั้งต้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย การแสดงของ Animal เนี่ยของพวกสัตว์เนี่ยเฮ้ยมันก็น่าจะ มีโอกาสที่กระทุ้งกระทุ้งให้กรรมการเขาแบบลองพิจารณาดูนะในการ add ขึ้นมาเป็นสาขาหนึ่งในรางวัลออสการ์อะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> แต่ก็เข้าใจนะว่าภาพยนตร์ที่ใช้สัตว์มันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ถือว่าเป็นงานแบบน่ารักน่ารักแล้วกันแต่น้องเมสซี่น่ารักจริง นะฮะชอบซีนหนึ่งอ่ะคือความจริงชอบหลายซีนแหละแต่ซีนหนึ่งที่แบบ ขำเลยอ่ะเห็นแล้วขำเลยก็คืออะไรไหม น้องน้องเป็นหมาใช่ไหมน้องเป็นหมาเว้ยน้องน้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ของมนุษย์ และน้องก็แบบว่าอยู่ดีๆน้องก็แบบ ยกไม่ไม่ยกขาหน้ายกขาหลังน่าจะยกขาหลังนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนยกขาหลังอะแล้วมาแล้วมาปรบมืออะ ไม่รู้ว่าแม่งมีคนปรบไม่มีไม่รู้ไม่รู้ว่ามีคน control ป่ะนะแต่มันน่ารักจริงๆ moment นั้นถ้าเกิดใครไปดูลองลองลองไปดู มันมันฮาดีผมดูแล้วมันยิ้มยิ้มแล้วฮาดีนะฮะและอีก moment หนึ่งที่ผมค่อนข้างจะประทับใจส่วนตัวคือ มันเป็น moment ตลกตลกแหละนะฮะแต่มันเป็นความตลกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแบบ นี่คือจิตวิญญาณของนักแสดงเว้ยแม่งคือพร้อมจะต้องรับ ทุกๆสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นเอ้ยกูพร้อมรับกูพร้อม บวกกูพร้อมลุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอ่ะ moment นี้เกิดขึ้นตอนที่แดนนี่เดวิโตกับอาร์โนชวาสเนเกอร์นะครับขึ้นเวทีพร้อมกันซึ่งสองคนนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่าเขาอ่ะเคยเป็นเล่นเป็นคู่หูในภาพยนตร์ชื่อ Twins นะครับเล่นเป็นฝาแฝดกันแฝดพี่แฝดน้องอะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ได้แล้วใครเป็นแฝดพี่แฝดน้องนะคือเขาเขาเหมือนเหมือนเขาไป reunion กันเนาะขึ้นเวทีไปประกาศผลรางวัลสักอย่างหนึ่งอะผมจำชื่อรางวัลไม่ได้ละ ผมจำสาขาไม่ได้ละนะฮะแล้วก็อยู่ดีๆ เขาก็แซวกันไปแซวกันมาเฮ้ยนี่ที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้มาแบบเพราะ reunion กันนู่นนี่นั่นจากหนังเรื่องนั้นนะผมมามาเพื่ออะไรผมมาเพื่อแบบ ทวงแค้น ต่อแบทแมนซึ่งเราสองคนต่างเป็นวายร้ายในโลกของแบทแมนเหมือนกัน ขณะที่อาโนคือมิสเตอร์ฟรีซเนาะส่วนแดนนี่เดวิโตเนี่ยเป็นเพนกวินในแบทแมนของทิมเบอร์ตันแต่อาโนเนี่ยต้องบอกเอ๊ะอาโนเป็นแบทแมนที่อยู่ในเวอร์ชันของจอร์จคลูนี่ซึ่งกำกับโดยโจเอลชูมัเกอร์นะครับ อ่ะ ก็สองคนนี้แต่พูดง่ายสองคนนี้ก็อยู่ในจักรวาล เดียวกันมั้งใช้คำนี้ <laughs> จักรวาลแบทแมนแหละพูดง่ายๆนะฮะเขาก็แบบมีการขึ้นมาแซวนิดๆแบบเออเฮ้ยเนี่ยฉันแค้นมากๆเลยอ่ะ ไอ้แบทแมนนี่มันเป็น อะไรอย่างนั้นว่าไปนะครับแล้วก็ไอ้แดนนี่เวโต้ก็เหลือบไปเห็นแล้วก็ชี้ไปที่ไมเคิลคีตัน ปรากฏว่าพอเหมือนเหมือนกับแดนนี่เวโต้อ่ะก็คือเหมือนกล้องอ่ะมันจะมีวิธีการในการรับ ส่งใช่ไหม พอแดนนี่ดีเวโต้ชี้ไปที่คีตันปุ๊บ เหมือนกล้องมันก็รีบจัดการหาจังหวะก่อน pan ไปหาไมเคิลคีตันเลยเพื่อรับ react เว้ยซึ่งไมเคิลคีตันก็คงก็คงจะรู้ว่าตอนนี้เฮ้ยกล้องแม่งจับมาที่กูแล้ว แล้วพอภาพมันตัดไปเว้ยปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เห็นคือ ไมเคิลคีตันองค์ลงครับทำหน้าแบบ ทำหน้าแบบแบทแมนอะทำแบบไหนวะ มาสิ มาสิ <laughs> โอ้ เนี่ย โอ้โหไมเคิลคีตันนี่คือแบบ อ่ะ คือ คือฮีแกเกิดมาเพื่อเป็นแบทแมนจริงๆแหละ <laughs> ในทางหนึ่งนะ แล้วก็เวลาที่ โอเค เอ้ย อันนี้คือความมืออาชีพของนักแสดงไง คนที่แบบว่าจิตวิญญาณของเขาอ่ะ คือ คือรู้เลยว่าถ้าเกิดจะต้องรับมุก ไอ้แดนนี่เดวิโตเพื่อไม่ให้แดนนี่เดวิโตเขาเหงาเนี่ย เราก็ต้องทำเพื่อเขา นึกออกไหม <laughs> ก็ เอาลากบรูซเวนลงมาเลย แล้วก็ อะไรอย่างนี้นะฮะ น่ารักนะฮะ เป็นอะไรที่ชอบชอบชอบนะฮะ อันนี้ก็เป็น moment รวมๆที่เท่าที่จับ เขาเรียกว่านะ เท่าที่สามารถเอามาเล่าตอนนี้ได้นะครับ ก็แต่งานออสการ์ปีนี้โดยภาพรวมก็ อ่า อย่างที่ผมบอกครับ ทรงทรงว่าเหมือนจะสนุกแต่มันก็ไม่ได้สนุกสุดขนาดนั้น เพราะว่าคือผมว่า โดยอะไรต่อมีอะไรในความรีบเร่งของ งานอ่ะ อยากจะให้มันจัดอยู่ภายในสามชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ย แล้วมันอาจจะทำให้ โอเค สามชั่วโมงกว่าๆก็จริงนะ รางวัลประกาศทุกรางวัลนะ ไม่ได้มีการแบบเหมือนปีก่อนๆที่แบบอยู่ดีแบบคุณตัดบางช่วงออก แล้วก็เอาแค่แบบตอนที่เขาขึ้นมาเป็นภาพ นิ่งบ้างภาพเคลื่อนไหว แต่ไม่มีเสียงไม่มีพูดอะไรนะ อ่า อัน อันนี้ก็น่าเกลียดไปนิดนึง แต่อันนี้คือผมว่ามันก็พยายามทำให้รู้ทุกคนพูดแหละ แต่ขณะเดียวกันก็ค่อนข้างมีความ อ่า พยายามเร่ง อยู่พอสมควรเลยทำให้บรรยากาศงานมันอาจจะยังไม่แบบ อิน สนุกขนาดนั้นนะฮะ คือก็เป็น ผมว่าออสการ์คงจะต้องไปปรับจูน อีกเยอะเลยล่ะนะครับ ถ้าเกิดอยากให้งานมันกลับมาจัดสนุก ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเรตติ้งที่ว่า เอ่อ ปีนี้โอเค ปีนี้มัน มันอาจจะได้ความที่มันมีหนังมีกระแสอย่างบาร์บี้ อย่าง Oppenheimer นะครับ แล้วก็ อ่า หรือ หรือจะรวม Poor Things ด้วยก็ได้อะไรเงี้ย ที่มันก็อาจจะทำให้การลุ้นรางวัลมันอาจจะมี ความน่าสนใจขึ้น มีเรตติ้งที่ดีขึ้น น่าจะดีกว่าปีก่อนๆ ใช้คำนี้แล้วกัน แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าโดยภาพรวมของออสการ์มันน่าจะสนุกได้มากกว่านี้นะครับ และยิ่งคุณมาใช้พิธีกรอย่างจิมมี่คิมเมล ซึ่งเขา ค่อนข้างจะมีเครดิตที่ดีในออสการ์ที่ผ่านๆมา แต่คุณใช้ได้ไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงเครื่องอ่ะ ไม่ถึงจุดอ่ะ ก็น่าผิดหวังอยู่ประมาณนึงนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับความรู้สึกที่มีต่อออสการ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทั้งในแง่ของรางวัลผลรางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อภาพรวมของงานงานนี้นะครับ ก็มาว่ากันต่อไปในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ ออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ อะไรจะเป็นภาพยนตร์ตัวเก่งนะฮะ ตอนนี้หลายๆคนเริ่มมองว่า Dune Part ทู หรือเปล่า เอ๊ะ ต้องรออย่างนี้ครับ ดู Dune Part ทู เนี่ย ต้องรอดูว่ากระแสมันจะถูกเลี้ยงไปได้ยาวถึงขั้นปีหน้าหรือเปล่า ถ้าเกิดกระแสเลี้ยงไม่ถึงเนี่ย ก็ไม่น่าจะพลาดในการได้ชิง Best Picture แน่ๆ เรื่องหนึ่งแล้วนะครับ แต่เรื่องอื่นๆ จะอะไรยังไงต่อไปก็มาลุ้นกันไปสำหรับปีหน้านะครับ ก็ความจริงเดี๋ยวพอปลายปีเราก็จะเริ่มรู้แล้วล่ะว่ากระแสของภาพยนตร์เรื่องนั้น ดาราคนนี้ผู้กำกับคนไหนจะมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเริ่มได้กลิ่นๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคนที่ติดตามภาพยนตร์และการประกาศผลรางวัลของฮอลลีวูดนะครับ เจอกันใหม่กับ อันนี้คือ Nerd Talk แหละ <laughs> นะครับ Nerd Talk นะฮะ สวัสดีครับ